เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเปิดที่สาขาเพื่อที่จะเอาสมุดแต่เราจะไม่เอาบัตรเดบิตนะครับเพราะว่าเราไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมรายปีนะโอเคไปกันเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับวิธีการเปิดบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับที่อยู่ด้านหลังของเราวันนี้เราจะทำการเปิดที่สาขาเลยนะครับท่านผู้ชมจริงๆผมเปิดเสร็จแล้วผมจะเอาข้อมูลมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังแค่นั้นแล้วก็จะมาเปรียบเทียบไปดูนะครับและรวมถึงขั้นตอนการเปิดเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปไล่กันทีละหัวข้อกันเลยนะครับท่านผู้ชมหัวข้อแรกที่ผมจะมาแชร์ก็คือคุณสมบัติของคนที่จะเปิดที่สาขาได้หนึ่งเลยท่านผู้ชมต้องมีอายุ 15 ปีนะครับแล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ2ท่านผู้ชมต้องถือเงินไปด้วยนะครับ500 บาทนะครับ500 บาทเอาไว้ทำอะไร500 บาทท่านผู้ชมก็เอาไว้ฝากเข้าสมุดบัญชีลืมแนะนำเลยเมื่อเปิดเสร็จแล้วท่านผู้ชมจะได้สมุดบัญชีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเปิดที่สาขาจะได้สมุดบัญชีอย่างนี้ ในขั้นตอนการเปิดบัญชีพนักงานเขาก็จะให้เราเขียนใบฝากเงิน500 บาทใบฝากเงินนี้ก็คือใบฝากเงินนะครับคำว่าฝากเงินเขาไม่ได้เอาเงินเราไปนะครับฝากเงินเขาก็จะเอาเงินของเราเข้ามาที่บัญชีธนาคารของเรานะครับนี่500 บาทแสดงว่าเราเสีย500ไปให้กับพนักงานก็จริงนะครับแต่เงินตัวนั้นพนักงานเขาไม่ได้เอาเข้าไปเป็นของเขาเนาะเขาเอาเข้าบัญชีของเราเมื่อไรก็ตามที่เราต้องการใช้เราก็เอา เลขบัญชีธนาคารของเราผูกเข้าแอปหรือว่าไปถอนเงินที่สาขาเงิน500ก็กลับมาเป็นของเราสรุปว่าการเปิดบัญชีครั้งนี้ไม่เสียสตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับท่านผู้ชมโอเคอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเนาะแต่ทีนี้มันจะมี เคสของคนที่เสียนะครับคนที่เสียเป็นยังไงคนที่เสียก็คือเขาไปเปิดเสีย500แล้วใช่ไหมทีนี้เขาต้องการบัตรเดบิตบัตรเดบิตก็คือบัตร ATM เอาไว้กดเงินนั่นแหละถ้าใครต้องการสมุดบัญชีอย่างนี้แล้วก็บัตรเดบิตด้วยนะครับ เงินในส่วนของบัตรเดบิตนั้นท่านผู้ชมต้องเสียให้กับทางธนาคารเลยเป็นค่าธรรมเนียมแรกเข้าค่าธรรมเนียมรายปีที่เราต้องเสียก่อนเพื่อที่จะใช้บัตรตัวนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่จำเป็นนะครับก็ไม่ต้องเอาก็ได้ save cost เหมือนของผมนะครับเราก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยเสีย500ไปเงินอยู่ในบัญชีเดี๋ยวผูกเข้ากับแอปเราก็เอาเงินออกมาได้อันนี้คือส่วนของค่าใช้จ่าย ทีนี้ วิธีการไม่ได้ยากครับวิธีการท่านผู้ชมถือบัตรประจำตัวประชาชนไปใบเดียวติดต่อกับพนักงานเลยนะครับเดี๋ยวพนักงานเขาจะให้เราเซ็นนะครับแล้วก็ถ่ายเอกสารมาอะไรประมาณนี้ถ่ายเอกสารของบัตรประชาชนของเราเซ็นไปประมาณ 2-3 หน้านะครับท่านผู้ชมก็ เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้สมุดแบบนี้มานะครับไม่ได้ยากเพียงแต่เขาจะถามค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับทุกวันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขากลัวว่าเราเปิดบัญชีเพื่อที่จะไปแอบอ้างนะครับเป็นมิจฉาชีพเอาเงินจากคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะถามเราก็ตอบไปตามความจริงอย่างเคสของผมผมเปิดมาเพื่อจะออมแล้วก็อยากได้สมุดด้วยเพราะว่าบัญชีที่ผมเปิดมาก่อนหน้านี้ของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันเป็นการเปิดออนไลน์เนาะทีนี้มันก็ไม่มีสมุดเราก็ยังไม่ค่อยสบายใจเนาะอะไรประมาณนี้เราก็เลยอยากได้สมุดทีนี้ก็ ไปเปิดแบบที่สาขามันถึงจะได้สมุดนะครับแต่ทีนี้จะมาแชร์อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าใครนะครับเปิดบัญชีออนไลน์ไปแล้วตอนนี้มีบัญชีออนไลน์ใช้งานปกติแล้วเกิดอยากได้สมุดบัญชีอย่างนี้ท่านผู้ชมเดินเอาแอปธนาคารนะไปให้พนักงานแล้วก็ขอสมุดบัญชีนะครับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเปิดบัญชีออนไลน์ไม่สามารถขอสมุดบัญชีอย่างนี้ได้นะครับสมุดบัญชีอย่างนี้ต้อง ทำการเปิดที่สาขาเท่านั้นถึงจะได้ก็คือสมุดบัญชีนี้ได้พร้อมกับการเปิดบัญชีนั่นเองไม่สามารถขอทีหลังได้โอเคเนาะสำหรับคลิปวันนี้ผมก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตาม ผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะสำหรับคลิปต่อไปผมจะเอาบัญชีของผมเนี่ยไปผูกกับแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงศรีที่มันมีบัญชีเปิดออนไลน์อยู่แล้วเนาะทีนี้มาดูกันว่าวิธีการทำอย่างไรแล้วก็วิธีการเอาเงิน500ของเรามาทำอย่างไรคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
เรียบร้อย ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ